สวัสดีค่ะ มาจากช่อง Thevaper นะคะ กับช่วง Podcast EP หนึ่ง ใครที่อยากรู้เรื่องพอดแต่ไม่อยากอ่านกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ไมค์ก็ได้เอา รวบรวมนะคะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการสูบพอตแล้วแสบคอนะคะ หลายๆคนคงจะเจอปัญหานะคะ ในการที่แบบเอ้ยเราใช้ไปสักพักนึงหรือว่า ระยะหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ จะมีปัญหาเรื่องนี้เนาะ ซึ่งไมค์ได้ไปเห็นบทความหนึ่งนะคะ จาก thevapershop.net นะคะ ก็เป็น แยกมาสี่หัวข้อที่ค่อนข้างน่าสนใจนะว่าสาเหตุที่ทำให้เราอะสูบแล้วเออแสบคออะค่ะ เป็นเพราะอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันจะตรงไหมกับสิ่งที่เราเป็น แล้วก็จะมีวิธีการแก้ไขยังไงเนาะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สูบพอตนานเกินไปนะคะ บุหรี่ไฟฟ้าแบบ pod system อย่างผลิตภัณฑ์เช่น เค เอส Curve หรือ Relax เนี่ยค่ะ ไม่ได้บรรจุขดลวดหรือสำลีเอาไว้ เพื่อรองรับการสูบแบบลากยาวนะคะ อาจจะทำให้คอยไหม้ได้ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าชนิดไหนก็สูบได้เหมือนบุหรี่ทั่วไปนะคะ ฉะนั้นแล้วควรสูบบุหรี่ไฟฟ้าตามระยะเวลาที่กำหนด เพื่อให้คอยสามารถระบายน้ำยาได้เร็วขึ้น พอร์ตส่วนใหญ่นะคะจะสูบได้ไม่เกิน สิบเอ็ด วิต่อครั้งนะคะ พูดง่ายๆคือไม่ควรลากยาวสำหรับ pod system นะคะ ข้อที่สองนะคะ สูบพอตจนน้ำยาแห้ง ไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพหรือว่าชำนาญแล้วก็ตามนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องน้ำยาพอตเป็นอย่างยิ่งเลย พอตหนึ่งชิ้นเนี่ยนะคะ เขาจะบรรจุมาอยู่ที่ สองมิลลิลิตร นะ เมื่อเราสูบนะคะ จนเหลือน้ำยาประมาณ ศูนย์จุดห้า หรือว่า หนึ่งมิลลิลิตร เนี่ย อย่าฝืนสูบต่อเด็ดขาดนะคะ เพราะจะทำให้คอยและอุปกรณ์ด้านในไหม้ ซึ่งส่งผลให้เกิดอาการแสบคอจากการเผาไหม้นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ หากเหลือน้ำยาน้อยมากนะคะ ควรเติมน้ำยาเพิ่มเข้าไปก่อน ถึงจะสูบต่อได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นรูปแบบของหัวพอตก็แนะนำให้เปลี่ยนนะคะ ก่อนที่มันจะแห้งไปเลยนะ ข้อที่สามนะคะ ใส่น้ำยาผสมมั่วเกินไป หลายคนติดใจในรสชาติของพอตที่หอมหวานนะคะ จนอยากจะ เอารสชาติต่างๆเนี่ยมารวมกัน จริงๆแล้วนั้นเป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าชนิดไหนนะคะ ก็ไม่ควรใส่น้ำยาพอตผสมกันหลายตัวจนเกินไป เพราะจะทำให้สำลีดำนะคะ หรือว่าคอยเน่า จนในที่สุดกลิ่นก็หายไปเลย หากต้องการสูบหลายรสชาตินะคะ แนะนำให้ใช้น้ำยาเก่าให้หมดก่อน หรือใช้พอตแบบใช้แล้วทิ้งจะดีกว่า ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกได้หลากหลายเลยนะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่ สูบพอตทันทีโดยไม่รอให้น้ำยาซึมลงคอยนะคะ การเริ่มต้นสูบบุหรี่ไฟฟ้าแต่ละครั้งนะคะ ต้องรอให้น้ำยาซึมเข้าหัวพอตประมาณ สามถึงหก นาทีก่อนนะคะ ไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้คอยไหม้ได้ ส่งผลให้มีอาการแสบคอหรือคอไหม้นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ก่อนที่จะใช้บุหรี่ไฟฟ้านะคะ ควรใส่น้ำยาแล้วก็สูบเปล่าๆโดยไม่ต้องกดไฟก่อน เพื่อให้ลมนะคะ ดันน้ำยาซึมเข้าไปในคอยจะช่วยให้สูบง่ายขึ้น สนุกกับกลิ่นและก็รสชาติของพอตแบบต่างๆได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ สี่ สาเหตุที่ทำให้เราเจ็บคอเวลาใช้พอตนั่นเองนะคะ ใครมีประสบการณ์แบบไหนหรือว่าใครเจอปัญหาแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Thevaper ด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี แรกสำหรับ Podcast นะคะ ใครที่อยากรู้เรื่องพอดก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ